4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะเรียกว่าทีมข่าวของหุ้นอินไซด์เองมีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าตู้นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะเรียกว่า ภาพใหญ่ๆตัวใหญ่อาจจะดูแบบว่า ลำบากแต่สำหรับตัวเล็กเองต้องบอกเลยว่าแหมจิตจะซิ่งซ่าน่าดูนะเริ่มจากตัวแรกนะครับ TM นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท28 ตังค์เพิ่มขึ้น40 สตางค์นะคิดเป็น 10.31% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นะครับ E4L นะครับราคาหุ้นปิดที่13 ตังค์เพิ่มขึ้น2 สตางค์นะคิดเป็น 18.18% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะนั่นคือตัวของ Leo นะครับมาวันนี้แบบโอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่11บาท40นะครับเพิ่มขึ้น1บาท20 สตางค์นะฮะคิดเป็น 11.76% นะถือว่าโอ้โหมาแบบสวยๆพรุ่งนี้ดูที่ว่าจะ สร้างนิวไฮใหม่เกิดขึ้นหรือไม่นะเป็นต้องมาติดตามกันสำหรับราคาหุ้นของ Leo นะครับถึงตัวของ สุดสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ Sonic นะครับเรียกว่าเป็นโลจิสติกเช่นกันราคาหุ้นปิดที่4บาท70 สตางค์เพิ่มขึ้น22 ตังค์นะครับคิดเป็น 4.91% นี่คือ4หุ้นสุดสวิงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ กล้วยหอมกับกูรูแล้วนะว่าพอฟัง4หุ้นสุดสวิงแล้วลองไปดูที่ว่าเอ๊ะว่าเส้นทางของกราฟเองข่าวสารเรื่องของพื้นฐานเองเนี่ย4หุ้นสุดสวิงเนี่ยมีหน้าตามีโฉมหน้าอย่างไรเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการกำหนดยุทธศาสตร์ในการเทรดหุ้น4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ครับผม สวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ C-Face นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้น C-Face ปิดที่2บาท34 ตังค์เพิ่มขึ้น12 สตางค์นะครับคิดเป็น 5.41% นะสำหรับตัวของ C-Face นะครับสำหรับส่วนสวิง ตัวที่2นะครับต้องบอกเลยว่านั่นคือตัวของ NER นะครับเรียกว่า NER เองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่7บาท65 สตางค์เพิ่มขึ้น50 สตางค์คิดเป็น 6.99% แหม่ปิดลงท้ายแบบหมดว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะสำหรับสวิงตัวที่2มาถึงสวิงตัวที่3นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะดุเดือดเข้มข้นนะให้ว่าดูเหมือนจะพยายามยืน3บาท60แต่ก็โดนเทกระจาดปุ๊บต่อท้ายแต่ก็สามารถมาปิดที่3บาท42 ตังค์ได้เพิ่มขึ้น30 สตางค์คิดเป็น 9.62% สำหรับตัวของ UChem นะครับมาถึงสวิงตัวที่4นะครับถือว่า ด้วยลงแรงก็สามารถฟื้นกลับมาอย่างว่องไวเหมือนกันนั่นคือตัวของ7 Up นะครับหรือว่า7 Up วันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท36เพิ่มขึ้น32 ตังค์นะครับคิดเป็น 5.69% นี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงที่ทางด้านของทีมข่าวเกาะติดหน้าจอหน้ากระดานนำมาเล่าสู่กันฟังนะพอฟังแล้วนะเห็นว่ามี 4 หุ้นสุดสวิงมีอยู่4ตัวมี C-Face NER U เข้ม7 Up หรือว่า 7 Up เนี่ยนะคุณก็ต้องไปนั่งศึกษาไปทำการบ้านดูที่ว่าข่าวสารล่าสุดนะที่เขาแจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ยมีอะไรบ้างที่ล่าสุดรวมถึงเส้นทางเดินของกราฟหรือเทคนิคของหุ้นแต่ละตัวอยู่นี้เพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน นะครับทีมข่าวของหุ้นอินไซด์มีการเกาะติดหรือว่าดู หุ้นหน้าจอนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีหุ้นหลายๆตัวนะครับต้องบอกเลยว่าเล่นดีมากนั่นคือตัวของสีไทยซุปเปอร์แวร์นะครับสีไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาหุ้นปิดที่1บาท66 ตังค์เพิ่มขึ้น20 สตางค์คิดเป็น 13.70% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของล็อกเล่นะครับราคาหุ้นปิดที่2บาท84 ตังค์เพิ่มขึ้น24 ตังค์คิดเป็น 9.23% นะครับนี่คือ2หุ้นสุดสวิงส่วนสวิงตัวที่3นะครับต้องบอกเลยว่า ตรงไปดูกระดาน MAI นะฮะนั่นคือตัวของ Inset นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท30นะครับเพิ่มขึ้น1บาท10 สตางค์คิดเป็น 26.19% นะครับส่วน สุดสวิงตัวที่4นะครับอัคคีปาการนะครับเรียกว่า AKP นั่นเองราคาหุ้นวันนี้โอ้โหหวือหวามากนะครับมาปิดที่2บาท38 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น32 ตังค์คิดเป็น 15.53% นี่คือ4หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวนำเสนอนะครับตรงจุดนี้นักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังแล้วเนี่ย เห็นได้เรื่อยโอ้โห4หุ้น4ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของสีไทยซุปเปอร์แวร์ล็อกเล่อินเซตนะครับ AKP นะครับค่ำคืนนี้ทำการบ้านดูที่ว่าเส้นทางของกราฟเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อที่จะกำหนด ยุทธศาสตร์นะครับในการเล่นในการลงทุนสำหรับ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ 4 หุ้นสุดสวิงนะครับโดยทีมข่าวของหุ้นอินไซด์เองมีการเกาะติดหน้าจอหน้ากระดานนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่า มีความน่าสนใจนะสวิงตัวแรกนะต้องบอกว่าเป็นพระเอกมาแล้วนั่นคือตัวของเดลต้า วันนี้เดลต้าปิดที่652 บาทนะเพิ่มขึ้น78 บาทคิดเป็น 13.59% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของ iNox นะครับวันนี้ volume แบบโอ้โหเข้ามาแบบหนาแน่นเอียดมากๆนะครับ iNox ปิดที่1บาท28 ตังค์เพิ่มขึ้น4สตางค์คิดเป็น 3.23% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะสตาร์คอยู่ในวันนี้แหมวันนี้อยู่ volume แบบอัดมาแบบเนืองแน่นนะต้องดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะ ขยับไปได้ต่อหรือไม่วันนี้ตลาดหุ้นวันนี้ราคาหุ้นสตาร์คปิดที่4บาท16 ตังค์เพิ่มขึ้น22 ตังค์คิดเป็น 5.58% นะครับ ส่วนสุดสวิงตัวที่4 iNet นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 4บาท56 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 14 สตางค์คิดเป็น 3.17% นะครับถือว่าวันนี้ volume มาวันแรกนะครับต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะมีความต่อเนื่องหรือไม่นะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Stark ตัวของ iNet นะครับตัวของ iNox นะหรือแม้แต่ Delta เองนะด้วยว่าการขยับมารอบนี้ น่าติดตามด้วยว่ามีผล ต่อ การคำนวณของดัชนีนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นตัวทำเกมอะนะสำหรับตัวของ Delta ต้องดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะทำเกมได้ดี อย่างต่อเนื่องหรือไม่ก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกัน4หุ้นสุดสวิงครับวันนี้ต้องบอกว่าทีมข่าวของหุ้นไซมีการเกาะติดหน้ากระดานนะต้องบอกว่านะจะมาดูแล้วเห็นหุ้น2ตัวต้องบอกมีบรรยากาศการซื้อขายกันอย่างคึกคักนะแล้วก็หนึ่งแน่นนะครับเรียกว่าสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของ BCH นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่25บาท25สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท25สตางค์คิดเป็น 5.21% นะครับวันนี้ถือว่ามีความคึกคักอย่างต่อเนื่องต้องดูว่าวันจันทร์เนี่ยจะ ยังต้องบอกว่ายังโชว์เขียวได้หรือไม่เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันส่วนสวิงตัวที่2นะตัวของ EMC นะครับราคาหุ้นปิดที่29ตังค์เพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 11.54% นั่นคือ หุ้นรับเหมานะถือว่าเป็นตัวจี๊ดจ๊าดนะเรียกว่ารสชาติที่จัดจ้านกันเลยทีเดียวสำหรับตัวของ EMC สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อไปมาถึงสวิงตัวที่3นะครับตัวของ MDX นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท80เพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 9.43% ส่วนสวิงตัวที่4นะขอมองไปที่กระดานของ MAI วันนี้ถือว่ามาตัวแรกนะมาวันแรกด้วยนะคือตัวของ ICN นะครับราคาหุ้นปิดที่4บาท84ตังค์เพิ่มขึ้น52ตังค์นะครับคิดเป็น 12.04% วันนี้ถือว่ามูลค่าการซื้อขายนี่คึกคักต้องบอกว่าแม่เทกันนี่ไฟแลบกันเลยทีเดียวสำหรับตัวของ ICN ซึ่งเป็นหุ้นของสาย ICT กระดานจิ๋วนะส่วนสัปดาห์หน้าก็มาลุ้นกันต่อไปว่าจะขับเคลื่อนได้ว่า ฝ่าแนวตรงแนวต้านได้หรือไม่นะพอนักลงทุนฟังเรื่องของ4หุ้นสุดสวิงไปแล้วนะค่ำ วันนี้รวมถึงวันหยุดทำการหรือว่าวันเสาร์ที่ก็อย่าลืมไปทำการบ้านนะได้ว่าดูเรื่องของเทคนิคดูเรื่องของกราฟเองหรือว่าดูเรื่องของข่าวสารนะในส่วนของหุ้น4หุ้นสวิงทั้ง4ตัวเนี่ยเขามีข่าวสารเนี่ยอย่างไรซึ่งทางด้านของเว็บไซต์ข่าวของหุ้นไซต์ก็มีข้อมูลข่าวสารก็สามารถนำข้อมูลข่าวสารนี้มาประกอบในการตัดสินใจได้นะรวมถึงหรือจะใช้ข้อมูลจากทางด้านของเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ก็จะมีข้อมูลที่มีความหลากหลายเรื่องของงบการเงินเรื่องของการอัปเดตข่าวที่แบบว่าอย่างเป็นทางการนะครับผมนี่คือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้